มาเบิ่งคนงมหอยเด้อครับ วิธีการหาหอยในคลอง
เต็มคูแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม FC ครับ ไอ้จากไอ้ป๋าเขิ่ง คุมไอ้คุมได้ก่อน <laughs> สวัสดีครับ FC สมุทรต้นครับ นี่
มันหาหอยได้
เล่นหอยกัน
ในคุ
เอาง่ายๆ
ที่มันหาได้นี่ครับ
อยู่ในถังนี่ครับ ยังไหล
นี่หาได้อยู่ในถัง แต่นี่หอยเชอรี่บักหลาย มีแต่หน่วยต้นๆ อันนี้เขาเอิ้นหอยหยังนี่ หอยจูบ
เป็นหอยจูบครับ
ภาษาบ้านเฮาเอิ้นหอยจูบ ภาษาไทยเขาเอิ้นหอยหยังบุนี่
เขาเรียกว่าหอยขม
หอยขม เออ
ใช่ครับ หอยขม
อันตัวนี้หอยเชอรี่
ครับ
มีแต่หน่วยอ้วน
นี่โตอ้วนครับผมลูกเป็นซี่ครับ
นี่ครับ
มันบ่ต้องเฮ็ดหยังมากมาย
หน่วยส่ำกำปั้น
มันกำลังเกาะ กำลัง
อยู่ในคลอง
อยู่ในคลองครับ
กำลังลุยหอยอยู่
ธรรมชาติ ธรรมชาติ เป็นการหากินแบบธรรมชาติของดีหรอครับผม บ่ได้ไปดัดแปลง บ่ต้องไปให้ปุ๋ยให้อาหารมัน แต่ก็ต้องมีกะละมังครับ แขวนใส่แอวเจ้าของสิครับ มัดเชือก ไปไสมันไปนำครับผม เฮายังมาสิครับ เบิ่งง่ายๆครับ ยกขึ้นมา ถ้ามันอยู่ มันสิอยู่เลยครับ เห็นบ่ครับ หอยอันต้นอันเตี้ยน เห็นบ่ครับ นี่ครับ จับเลย ง่ายๆครับ จับซ่าๆ อย่าจับเร็ว เดี๋ยวมันหล่น นี่ครับ จับเอาสิครับ นี่เห็นบ่สิเลยครับ นี่จับเอาครับ นี่ ซ้ำเลี้ยงไว้ครับพี่น้อง <laughs> ซ้ำเลี้ยงไว้ครับผม เอาครับ ขอบคุณ FC ครับที่เบิ่ง อันนี้คือการหากินตามภาษาไทบ้าน ผู้บ่าวไทบ้านแล้วกันเนาะ ต้นจังสีมาขึ้นครับ แต่ว่าเขาต้องเฮ็ดซ่าๆครับผม ซะมันร่วง ลูบๆมาเรื่อยครับ ลูบขึ้นมา มันก็อยู่เขา
หอย
เขามือห้องสิแหละครับ แต่ว่ามันสิ
บริเวณมันหาหอยก็มีใส่ลอบใส่ไส้
หลายอย่างหลายแนวครับ
เขาใส่ไว้เต็มอยู่ ว่าสิลักยามอยู่นี่ คือสิบ่มีปลาพอโตดอก ไปหาลักเขาเถาะ
เดี๋ยวเป็นหลักของคนครับ
ทำหน้าที่หาบักหอยของมันไป
เบิ่งครับ เบิ่งครับ เบิ่งนะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งครับ
มันยก
เบิ่งครับ
หอยก็เกาะอยู่ใน
โอ้โห อุ้ย
หอยก็เกาะอยู่ในกกไม้
ครับ อุ้ย นั่น เขาต้องรักษากับมันครับ
มีแต่หน่วยอ้วน
นี่ครับ เป็นจังซี่ครับ ไอ้เนี่ย อ้วน อ้วนคักบ่ สุดยอดเลยครับ นี่คือการหากินธรรมชาติครับ ของธรรมชาติของบ้านเฮา บ้านนอกของนาเฮานี่อยู่จังซี่แหละครับ ใช้ชีวิตให้เหมือนกับธรรมชาติกลมกลืนกันไป พี่น้องเคยเห็นเห็ดหลินจือบ่ครับ เอากำไปกำมาหัว นี่ครับหลินจือ นี่เอาสาดกล่องมาเนี่ย
มันแม่นเห็ดหลินจืออยู่ติ
หลินจือแท้ครับ ดูครับ หลินจือแท้เลย แต่ผมบ่บอกคุณผู้ใดสักคนซื่อๆ นี่หลินจือแท้ครับ
จักเห็ดอีหยัง
หลินจือ หลินจือ หลินจือจริงๆ นี่คือหลินจือ มันสิบ่ขึ้นกับต้นไม้อื่นนะ มันสิขึ้นต้นไม้ตาย มันสิขึ้นต้นไม้ตายครับพี่น้องครับ เพราะว่าเป็นหยังหลินจือคือขึ้นต้นไม้ตาย เพราะว่ามันมีเชื้อที่ตายไปแล้ว แต่หลินจือเนี่ยเป็นยารักษาโรคนะครับ นี่หลินจือของแท้นะครับ เอาให้ตากล้องเก็บไปไว้ก่อน
มันกินได้อยู่ติ
เอาเชื้อเคยลดน่ะ จับไปก่อนครับ กินบ่กินก็ซ่างกันต่อไป
โอ้ย มึงสิมาตั๋วเขาเด้อ
เอาหลินจืออีหลี บ่โดนเลย
หลินจือมัน
เอาลองให้เขา ไอ้ผู้ใดว่าแม่นหลินจือปลอม หลินจือแท้ คอมเมนต์มา
มันว่าหลินจือครับ ผมก็บ่แน่ใจนำมันดอก
หลินจือ เชื่อผมโลด ผมเจอหลายเลย
บักคนหามันว่าหลินจือมันว่า
หลินจือครับ หลินจือ
หลินจือสิมาขึ้นในคลองในขอนไม้ตาย
หลินจือสิขึ้นกับขอนไม้ตายทุกขอน คนจีนมักทำให้ไม้ตายแล้วทำให้หลินจือมันขึ้น ครับ แต่ว่าหลินจือสมมุติเอาไม่เป็นเลย มันถึงเอาไม้ตาย นี่หอย
เบิ่งว่ามันสิหาได้หลายปานใดนี่
กะผมพ้อเห็ด มีเห็ดครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเอา เอ๊ะ เห็ดอันใดดีเนาะ ผมมีเห็ดอยู่กลุ่มหนึ่งอยู่หม่องหั้นครับ แต่ว่าบ่ทันไปเอาดอก เอาไว้สักก่อน เห็ดผึ้งครับผม เห็ดผึ้ง ผึ้งขม เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งไปเรื่อยแล้วกันว่ามีคลิปต่อหน้าเฮาสิมีคลิปหยังหลายๆอย่าง แต่ว่านี่ตอนคลิปตอนนี้คือเอาหอยก่อน เราชอบหอย เราชอบ <laughs> ครับผม ขอบคุณ FC ที่เข้าเบิ่งเด้อ อย่าลืมได้กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แน่ล่ะ อย่าสิเบิ่งซื่อๆ หลายลิตนกันเนี่ย งมเนี่ย <laughs> ดักเพียกอยู่เนี่ย ว้าย ซับสไครบ์กดให้กันจักบาทเนี่ย เพิ่นว่า ครับผม ขอบคุณ FC ครับผม ก็อยู่ที่นะครับ เจ้าของยูทูบเพิ่นถ่ายไป เดี๋ยวผมสิงมไปเลยแล้วกันเนาะ ผมกำลังหาอยู่ <laughs> เพราะว่าผม
คนงมก็ถืกเหล้าเนี่ยจักหน่อยเด้อครับ มันเว้าบ่เซาจักเทื่ออยู่นี่ <laughs> ถืกเหล้ามาสามเป๊กเว้าบ่เซาเลย
เอ้ยเนาะ ผักกระเฉดน้ำพี่น้องเอ้ย นี่ธรรมชาติ บ่ได้
กระเฉดก็มี
บ่ได้ปลูก แต่ว่างามงามพี่น้องเนี่ย เบิ่งเนี่ย เนี่ย
มึงลากมาใกล้ๆ ฝั่งในผักกระเฉดน่ะ
ไปผัดอย่างแซ่บ ไม่ต้องหว่านปุ๋ย ไม่ต้องมีสารเคมี
ลากมาเบิ่ง ใส่ ลากเข้ามานี่นี่
<laughs> เราไม่ต้องหว่านปุ๋ย เราไม่ต้องมีใช้สารเคมีครับ สวยงามมากครับผม นี่บ่ได้หว่าน
ลากมาโชว์ยอดมัน
นี่ครับ
นี่คือผักกระเฉดที่เขาเอาไปผัดขายอยู่ในร้านอาหารนี่แหละ
ครับ
ให้หมูให้เป็ดให้ไก่ก็ได้ครับ ผักกระเฉดรุ่นนี้ ลากมาในฝั่งนี่ สิเด็ดเอายอดมัน ลากมา มันขับยาวนั่นแหละ เออ ลากมาเหมือนโลด ผักกระเฉดอยู่นี่กับผมนี่แหละครับ เป็นคนมาโยนไว้
บ่ตายยังไงครับ นี่ครับ
เอ้ย เอ้ย ดึงมา เออ หาบักหอย ได้ฮอดเห็ดหลินจือ ได้ฮอดผักกระเฉด เอ้า มึงสิเอาหยังอีก งงกับมันนี่กันละ เห็ดหลินจือ
ผักกระเฉดน้ำที่เป็นธรรมชาติเนี่ยจะ
นี่ลากขึ้นมาเบิ่งครับ
วิตามินมากกว่า
เอาไปให้หมูป่าก็ได้
มีวิตามินมากกว่าผักกระเฉดที่เขาปลูก
ยอดงามอีหลีวะ
โดยที่ใส่สารเคมีนะครับ
นี่ ยอดบักใหญ่เลยผักกระเฉด
สารเคมีในผักกระเฉดน้ำเนี่ยมัน
สิเก็บเอายอดผักกระเฉดนี่ล่ะไปกินกับก้อยบักหอย
ครับผม กะ
หาไป
ครับผม ป่านี่เป็นป่าผักกระเฉดที่เจ้าของคลิปคือป๋าเคิงเป็นคนปลูกไว้เอง
บ่ได้ปลูกหรอกครับ ผมไปเอามาจากหม่องอื่นแล้วผมมาโยนฮากมันหน่อย มันเกิดเองมัน
ตอนนี้เต็มเลยครับ ยอดผักกระเฉดตัวนี้นะครับ บ่มีสารเคมีนะครับ แล้วก็บ่ได้ไปปรับปรุงมันว่าต้องให้มันงามเด้ มันขึ้นตามธรรมชาติ แต่บอกว่า รับประกันว่าถ้าได้กินเข้าไปแซ่บครับผม แซ่บ แซ่บอีหลี
เอา หาไป หาไป หอยยามใดมันสิได้เต็มกะละมังจักเทื่อ
ไอ้จังบักหอยนี่แหละครับ บักหอยนี่บ่ได้ไปเลี้ยงมันได้ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลยนะ กินแซ่บๆ เลยบักหอย <laughs> โอ้ย แต่ว่าคนสั่งก็หลายหลายเนาะครับพี่น้องเนาะ โอ้ย จะสิว่าความได้
ว่ากูสิเบิ่งมันหาบักหอยพอได้กะละมังหนึ่งมันสิได้บ่นี่ หมดมื้อนี่สิได้ถึงกะละมังอันที่หาไว้ มึงหาจักนาทีจักชั่วโมงนี่ แต่ว่ามันหาได้หลายแล้วครับนี่
10 นาทีก็ได้หลายแล้ว
หน่วยบักใหญ่ โอ้ย ผมงึดบักหอยเชอรี่หน่วยใหญ่แฮง หอยธรรมชาติครับ บ่ได้แม่นหอยเลี้ยง
เชอรี่ธรรมชาติครับผม เชอรี่ธรรมชาติ บ่มี
ตอนนี้ก็เป็นบักหอยขม
นี่ครับ กำลังสิว่าเชอรี่
ในคุ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ คือกัน หน่วยอ้วนๆ เลย เบิ่งทรงเลย
นี่ครับ ลูบเขาเลย
เออ หอยธรรมชาติครับ จากหนอง
ของธรรมชาติล้วนๆ ครับผม อยู่นี่บ่มีการปรุงแต่ง ธรรมชาติล้วนๆ ครับ
คุณเบิ่งมันไป
ธรรมชาติล้วนๆ นี่ครับ ลูบไปเลยครับ ลูบได้เลย
มันก็
เฮาก็บ่ต้องไปเอามาหยังมากมาย ลูบเอา ลูบเอา
มันก็เกาะอยู่ในต้นเกาะนะครับ
ต้นเกาะครับผม อยู่ในต้นเกาะ มันสิกัดต้นเกาะ
ก็ลูบ ลูบ ลูบแล้วก็เก็บเอา เก็บเอา
ช่วงนี้นะครับ มันสิเป็นฤดูหอยที่มันออกจากไงนะครับ มันสิออกมาจากไง แล้วมันก็สิออกมาวางไข่ มันสิจับต้นไม้ ต้นหยังกะซ่างที่มันจับได้ บ่ว่าสิหยังกะซ่างที่มันจับได้ เพราะว่ามันจะเริ่มวางไข่นะครับ ช่วงนี้หาง่ายที่สุดคือหาช่วงนี้แหละครับ เดือน 8 เดือน 9 พี่น้องเอ้ย หาบักหอยคือไอ้ไส้คนโก้สุริโยบันทาเนี่ย บ่ได้จับปุ๊บก็ได้ปั๊บ มันสิหาง่ายมากครับ โอ้ยเนาะ อย่าลืมนะครับเด้อ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แน่ โอ้ย ไว้ให้กำลังใจกันแน่ ขอให้ได้หมื่นไลค์ เอา ให้หมื่นไลค์ เดี๋ยวไส้สิพาไปหาอะไรแปลกๆ เลย อยากให้เฮ็ดหยังสิพาไปเฮ็ดให้เบิ่ง ขอหมื่นไลค์ละกันเนาะ พี่น้องเนาะ ขอหมื่นไลค์ละกันนะครับ กะมันกะ ผมก็บ่อยากว่าหลายดอก เพราะบางคนเขาก็ว่า โอ้ยเนาะ เพิ่นว่า บักนี่มันหากิน มันหากิน เข้าป่าเข้าดง เพิ่นว่า เข้าป่าเข้าดงไปทั่วทีปทั่วแดน เพิ่นว่า ห่วย ไปหากินนำป่านำดงของธรรมชาติดีกว่าสิไปตีหัวหมาด้ามแม่เจ๊กเนาะ <laughs> ไปหาปล้นฆ่าแกล้งคนมัน นี่มาคิดกับผมนี่ครับผม ให้เลียนแบบเลยผมเลย เลียนแบบผมเบิ่ง รับประกันว่าดี
มันก็จ่มไปแหละครับ มันถืกเหล้าเนี่ย มันก็จ่มไปหาไป
<laughs> จ่มไปหาไปแล้วนึกว่าน่ะ
นี่แหละรายการจ่มไปหาหอยไป
นี่ หอยอ่อนต้นเอ็นเตียนนี่เห็นบ่เนี่ย กำมาเลยครับ พี่น้องเฮาบ่ต้องไปงมให้มันยาก
ถืกเหล้าจักหน่อยมันขึ้นด้ามเฮ็ดได้เด้อ
นี่ครับ จังซี่ว่ามันก็มาจังซี่แหละครับผม แล้วก็ใส่คุไป ใส่กะละมัง ใส่กะละมังทั้งหม้อ ผักกระเฉดเฮาก็งามๆ จังซี่ครับ บ่ได้บ่ ยอดอ่องปองแปง เห็นบ่ครับนี่ ผมบ่ได้เว้าไอ้จังซี่เด้ ก็คือธรรมชาติมันสร้างขึ้นมาครับผม นี่จังซี่แม่นเบิดครับ ไปผัดกินก็แซ่บ นี่เอายอดอ่อนให้พี่น้องเบิ่งนี่ เอาอ่อนกว่าหมู่กัน นี่ครับผม ยอดผักกระเฉดของแท้ครับผม
โชว์ยอดผักกระเฉด
นี่ครับ ยอดผักกระเฉดครับ เฉดน้ำ
นี่ยอดผักกระเฉดแท้มันวะ
ให้เบิ่งเลยครับ นี่เป็นป่าเลยครับ
ก็ยังมีหลายอยู่ผักกะชี
บ่อย่างหลายครับผม หลายอีหลีอีหลอ
ป่านี่ก็ป่าเกาะแล้วครับ แต่กี้มันหลายกว่านี้เด้ เกาะอยู่นี่เขามาตัดเอา
ครับ แม่นครับผม เนี่ย ไม่มีเบิดเลยครับนี่
จะเขามาตัดเอาไปเฮ็ดอีหยัง หางบั้งไฟบ่
บ่ฮู้คือกัน
แม่นๆ ซุมขายบั้งไฟมาตัดเอาเกาะ ไอ้ซุมนี้ไปเฮ็ดหางบั้งไฟ
บ่
บางมื้อก็
ดอกนี่ครับ เขาเรียกว่าดอกที่กันยุงครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
บางมื้อเขาก็เอารถปิกอัพมาขนเอา
เดี๋ยวสิให้เบิ่ง
แถวนี้แหละ
ก็กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ ผมสิบอกว่ามันคืออีหยังนะครับ ผมสิให้ได้เบิ่งว่ามันคืออีหยัง
หาบักหอย มึงสิหาอีหยังต่อนี่
เอา ก็ออกโทรทัศน์แน่ก็ให้เว้าได้สุดนะครับ
เอา
เวียกันบ่ขัด
เขาใส่มีดตัดเอาดอก ผู้ใดสิไปกัด เวียนเขามาเก็บเอา เขาก็ถือมีดไผมีดมันมา ตัดเอา ตัดเอา ขึ้นรถปิกอัพไปตั้งหลายคัน
พี่น้องเขาไปเฮ็ดหยัง อันนี้ผมสิให้เบิ่ง เอาสาดกล้องมา ต้นไอ้นี่ครับ เป็นต้นสมุนไพรชนิดหนึ่งครับ สามารถทำบั้งไฟได้ แล้วก็ทำยาจุดกันยุงได้ เชื่อบ่ครับ ต้นแมงอันนี้เขาเอิ้นต้นหยัง ผมบ่ฮู้ว่าต้นหยัง แต่ว่าผมเคยไปศึกษาในยูทูบครับ มันเป็นยากันยุง ลองหักนี่ปุ๊บ เสร็จแล้วครับ แล้วก็เอาไฟจุด มันไหม้คือยากันยุงครับ แต่ไล่ยุงได้อีหลีครับผม ต้นแมงอันนี้
ต้องไปตากแห้งก่อนนะ
ใช่ บ่ต้องตากแห้งครับผม หรือแล้ว
บ่ตากแห้งมันสิจุดติด
แล้วแต่
เอามาเบิ่ง กูจะไปพิสูจน์
ครับ แม่นอีหลี คือตัวนี้ผมศึกษามาจากยูทูบ แล้วผมถามเพื่อน
มึงเอาความฮู้มาจากทางไหนอีก
เพื่อนผมคนที่บอกให้ผมฟังก็คือตา ลุงผมเองอยู่ เพิ่นมามื้อวานนี่ลูก
เอามาเบิ่งใกล้ๆ เบิ่ง ส่งมา
ครับ นี่คือธูปนะครับ
ธูปยากันยุงมันวะ
ธูปกันยุง
เดี๋ยวผมจะไปตากแห้ง ผมสิทดสอบให้เบิ่งว่ามันสิ
กันยุงได้อีหลี
กันยุงได้อีหลีบ่
ถ้าบ่กันยุงบ่ได้อีหลีเนี่ย ให้บ่ต้องกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์
มันสิ ผมก็ได้ มันสิจุดติดบ่นี่ จุดบ่ติดดอก มันบ่ทันแห้ง โอ้
ก็คือ
มันต้องเอาไปตาก
ก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าในไอ้คนที่สอนผมคือ
สิลองเอาไปตากแห้งมึง
ครับผม ลุงเด่นลาวมาจากกรุงเทพฯเนาะ เพิ่นก็บอกว่าต้นแมงอันนี้คือต้นยากันยุงที่เห็นครับ เป็นพุ่มนะครับนี่
สรุปได้หาต่อบ่นี่บักหอยนี่ มึงสิเซาหาเหรอ
เนาะ เพิ่นสิบ่หา <laughs> ทีนี้ครับ พี่น้องเห็นฮังนกบ่
น่ะ มันมีแนวเบิ่งให้เบิ่งเรื่อย
ธรรมชาติครับ นี่เบิ่งไปเลยครับ พี่น้องผมว่าฮังนกเนี่ยคือนกอีหยังครับ
เออ นกมาเฮ็ดฮังไว้เทิงยอดเกาะ
แม่นเบิดเลยครับ นก
ฮังบักหลายฮังตัวนี้
หลายครับผม ก็มีฮังนกเนาะ
ฮังนกหยังเนี่ย อย่าไปทำลายมัน
ผมสิบ่ทำลายมัน เพราะว่ามันเป็นของธรรมชาติเพิ่น ตัวนี้คือสิ่งมีชีวิต บ่แม่นแนวกินของผมเนาะ
อันนี้
เพราะอีกอย่างผมบ่อยากรังเกียจ
ฮังนกธรรมชาติ บ่แม่นฮังนกเขาไป ยาบำรุงร่างกาย
ครับ เพิ่นสิมานอน นกอิหยังบ่ครับ นกเจนเวียนนี่ครับ ที่มันฮ้องติ๊ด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 
มันมีไข่มีหยังมันบ่ในหั่น
บ่ ส่วนมากเขาสิมานอน แต่ว่าบ่ฮู้คือกันว่าไข่มีบ่มี แต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ มีสุดจุดครับผม แต่ว่าผมบ่รังแกเพิ่น เนี่ยครับผม ให้เบิ่งเด้อครับเด้อ ผมบ่รังแกเพิ่นเด้ เนี่ย
ฮังนก
ฮังเขาอยู่ปล่องนี่ เพิ่นสินอนยามคืน เดิกๆ เพิ่นก็สินอน เพิ่นสินอนเข้ามา เพิ่นสิบินเข้ามานอนเด้ นอนปุ๊บ เพิ่นก็ตื่นเช้ามา เพิ่นสิไปฮ้อง ช่วงประมาณตี 4 ครับ เพิ่นสิฮ้อง ตีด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 ี บ่แซบ บ่แซบ ตีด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 ี บ่แซบ บ่แซบ นกนั่นนกเจนเวียนครับผม นี่แหละนก
เฮ็ดเสียงนกก็ได้พร้อมตัวนี้
ครับ
มันบ่ธรรมดาตัวบักนี่
ครับ ก็มีหลายฮังครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่
หลายอยู่นะ
ข้างในมีบางอย่างหลายครับผม ข้างในก็มีอีก
เออ มันเฮ็ดเทิงปลายดอกของไอ้
ถามว่า
ต้นเกาะ
เป็นหยังนกเจนเวียนคือเฮ็ดเทิงปลายอันนี้ มันมีเหตุผลมันเด้ เหตุผลมันคือที่ทำอย่างนี้เพราะว่างูขึ้นบ่ได้ หนูขึ้นบ่ได้ เพราะมันเป็นไม้อ่อนแล้วมันอยู่ในน้ำ นี่ความฉลาดของนก <laughs> นี่ครับ ก็คือบางคนบอกว่า มันก็เฮ็ดจังซี่ นี่นะนกฉลาดครับ ถ้าไปเฮ็ดอยู่ตรงกกไม้ บางทีงูเขียว งูหยังกะซ่างที่สิ่งที่มีพิษนะครับ ที่เป็นอันตรายต่อนกเนี่ย ขึ้นมากินได้ แต่อันนี้มันบ่กล้าลอยน้ำนกเขียว แล้วก็อีกอย่างเป็นไม้ที่มันลื่น มันลื่น มันมื่นนะพี่น้อง มันมื่น นกมันเลยทำความสะอาด <coughs> ไอ้ความปลอดภัยของมัน นี่แหละครับ คือความปลอดภัย เอาจั่งซี้ เดี๋ยวผมขอไปงมบักหอยซะก่อน ขอขอบคุณเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับผม อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ผมด้วยนะครับผม กับทีมงานป๋าเขิ่งครับผม สวัสดีครับผม
หาตัว โอเคครับ ได้รับความรู้จากมันหลายเติบ จักแม่นบ่แม่นฟังเอาเด้อครับเด้อ ฟังหูไว้หู แค่นี้แหละครับ ขอบคุณหลายๆ ติดตามชมครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาว่ากันใหม่ครับ สวัสดีครับ